สหรัฐอเมริกายุติการออกวีซ่าเข้าประเทศให้ประชาชนหลาาอย่างเต็มหูบแบบอิงตามคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในวันที่16ธันวาคม2015ที่ผ่านมาเกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติมาตรการจำกัดและเพิ่มความเข้มงวดต่อการออกวีซ่าเข้าและออกสหรัฐอเมริกาสำหรับพลเมืองจากบางประเทศการเพิ่มมาตรการในครั้งนี้ไม่มีการสร้างให้จำกัด และเข้มงวดการออกวีซาย่างเต็มรูปแบบสำหรับ19ประเทศรวมทั้งโสปโพลาวซึ่งก่อนหน้านี้โสปโลาวถือจัดอยู่ในหลายซื้อประเทศที่จำกัดการออกวีซาบางส่วนมาตรการใหม่ดังกล่าวนี้จะมีผลบังคับใช้นับแต่วันที่1มังกรปี2 0 1 6เป็นต้นไปหมายคอม่าพลเมืองลาวที่ถือหนังสือพาสแดนทั่วไปจะบ่สามารถได้รับวีซ่าเพื่อเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ในทุกกรณี เนื่องจากว่าฝ่ายสาหรัฐอเมริกาจะบออนุญาตออกวีซ่าให้แก่ระชสะสนที่มีจุดประสงค์จะเดินทางไปท่องเที่ยวดำเนินธุรกิจไปเห็ดเวียกไปฝึกอบรมและศึกษาพนักง,งานของภาคเอกชนที่จะไปฝึกอบรมสัมมานาหรือส้าวมโครงการแลกเปลี่ยนต่างๆจะบดได้รับการพิจารณาออกวีซ่าการจำกัดวีซ่าขออนุมัติเอาคนทั่วไปไปยูนามเ้นคู่ักเอาลูกไปเลี้ยงไปยูนา ผู้ผัวเมียครอบครัวญาติพ,พีพ่น้องและอื่นๆสำหรับพลเมืองลาวที่ถือหนังสือผ่านแดนทางการทูตและรัฐการไม่จะได้รับการยกเว้นและยังสามารถเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้อย่างปกติบนพื้นฐานการอนุมัติให้วีซ่าของประเทศเจ้าภาพเป็นแต่ละหลายกรณีเส้นการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ทางการทูตการเข้าห่วงกบชสมสากลเรียกงานอื่นๆที่เป็นทางการ โดยทางการเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาให้เหตผลว่าบรรดาสาวเหล่าที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ดีไปเยี่ยม,ามญาติพี่น้องก็ดีหรือไปศึกษาทำเหียนก็ดีเมื่อเวลาเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วโบกับคืนมาหล่าแต่ลักยุสหรัฐอเมริกาเลยมีจํานวนเปอร์เซ็นต์สูงกว่าบุคคลที่จบภารกิจแล้วกับคืนมาเหล่าด้วยเหตุผลดัากาวจึงแจ้งให้ประาชศลาวบรรดาเผาเพื่อทราบและพิจารณาลิกเลี้ยงการไปยื่นสมัครไปลงทะเบียน และเสียค่าร,รมเนียมเพื่อขอออกวีซ่าเข้าสาหรัฐอเมริกาในระยะนี้เนื่องจากว่าบรรดาท่านจะมีความเสี่ยงสูงที่จะบรได้ภาพการพิจารณาเอาวีซ่าและอาจจะเสียค่าธร,รมเนียมวีซ่าโดยปัศจจากการได้รับวีซ่าท่านทั้สมมักคลิปของเหาก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซองของเหาและเพื่อจะบรได้พลาดเรื่องเาวาดีๆแบบนี้ในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี